อยากให้แม่กับน้องแพรได้คอนเทนต์คอมเมนต์มาบอกนะมักแบบใดจ้าคอมเมนต์มาบอกกันเด้อจ้าเด้อ
ตำสไบนางจ้า สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้าในช่องกินกับแพท Channel เนาะมื้อนี้ก็ได้เมนูแซ่บๆตำสไบนางนะจ้าแล้วก็ได้อันหัวหอยเชอรี่มาพร้อมมาพี่น้อง
มาจ้ะ FC จ้าคิดฮอดเด้น้องมาแซ่บๆน้องแม่นวลกับน้องแพท
ซดน้ำก่อน
มีอันนี้ยังกว่า
Radish
Radish สลัดแหน่ก็มีนะจ๊ะ มาจ้ะตำสไบนางกรุบกรุบ แซ่บ
ตำใส่บักแตงบักแตงเนื้อน้อยนึงก็ได้ตำใส่กันพี่น้อง
เผ็ดจี๊ดจ๊าด <laughs> รสชาติ จี๊ดดีขนาด
ไม่เผ็ดเราไม่กิน งามพี่น้อง
น้องแพทตำเองจ้ะ FC จ๋ามามาแซ่บๆนำกันเด้อ
กรุบให้ดีค่ะ
สะระแหน่คือสิหอมดี
เบิ่งในต้นพี่น้อง
กรุบกรุบมากเนาะ
กรอบ บ่หยาบเด้อพี่น้อง
FC ไก่ๆมากินนำแม่นวลเด้อจ้า ฟังไทยฟังลาวทางต่างประเทศมากินนำกัน คอมเมนต์มาคุยนำแม่นวลได้อ่านอยู่จ้าขอบคุณหลายๆจ้า มื้อนี้อากาศดีๆจ้าทาง พี่น้อง FC อากาศดีบ่
ทางนี้คือจะสิตกแต่บ่ตก แต่ทางอื่นคือสิตกแหละเพิ่นว่าเนาะ พายุบ่เพิ่นว่า
เพิ่นข่าวอยู่เด้อเนาะ
ดูแลเจ้าของนำเด้อจ้ะเพราะว่าเขาเจ้าอันทางอื่นเนาะอันอิหยังก่อน หลังคาบ้านปลิวอะแหม
แม่นอยู่จ้าข่าวเห็นเพิ่นข่าวเตือนมาอยู่ ย่านเด้อ หัวใจอ่อน
มันมาแบบบ่บอกเนาะ
ขนาดลงค่อยๆแม่ก็หัวใจอ่อนเนี่ย <laughs> ยังเป็นอีหยัง
โอ้โหยาย
เอาเลย
ตอนนี้ไหม
ลืมตัด <laughs> โอ้ อะไรจะเข้าปากน้องแพทไม่หลง <laughs> FC สิว่า เข้าปากแม่นวลหงดมคักกว่านี้
เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบ เจ้าเห็นอยู่เจ้าขออนุญาตเพิ่นไป ทำบุญเพิ่นว่าบ่ให้เจ้า
FC ว่าบ่ให้ไป
บ่ให้เจ้าไป
เห็นอยู่ บ่อนุญาตเด้อแม่นวลพะนะ บ่ให้ไปเด้อแม่นวลพะนะ คิดฮอดจ้าพะนะโอ้ยเนาะ ดีใจเด้อ
แซ่บ
กรุบมาก ผักสดๆกรอบๆจ้ะ อยากกินอันนี้ไหมแพท
สะระแหน่
อย่างม่วนไหม <laughs> FC จ๋ามันหอม กินกับซุปหน่อไม้เนาะ
ซุป บอกเลยกินซุปบักเขือได้ไหม
ก็สีเข้ากัน <laughs> ซุปบักเขืออันเฮากินรอบนั้นก็แซ่บเนาะแพทเนาะ แซ่บบักเขือเง่าเด้อจ้ะ แม่นวลมัก อันนี้กรุบกรุบจ้ะ FC จ้ะ
บ่คือสีดำอะสีดำมันหยาบจังหน่อย
FC ว่าบ่อนุญาตเด้อจ้ะแม่นวล <laughs> คืนหอดปะนะ <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้ะ บ่อนุญาตไปให้ เอาบุญ
โอ้
โอ้ที่บอกว่าให้เจ้าตำทะเลร่วมหรือหยัง หรือหยังก่อนอ่านมาเพิ่ม
บ้านเฮาก็มีแต่แซลมอนครับ เอ้ยมา แม่งแต่กุ้งกับแบบปลาหมึกพี่น้อง
ร่วมกันสิได้ร่วมจำนาน
แซลมอนถ้าบ่ได้เข้าเมืองก็บ่มีแม่จ้ะ เดี๋ยวมื้อใดเข้าเมืองก็
อากาศดีจ้ะมื้อนี้บ่ฮ้อนบ่เอาปานใด ฝนตกไปจ้ะทางอื่นตกไป ทางแม่นวลก็มืดๆครึมๆแล้วจ้ะ
ได้กินอึ่งไปเนาะทางบนโตบ่ได้
น้องแพรอยากกินอึ่ง
ช่วงนี้ก็ยากแต่นำอึ่งเพราะว่าหลายช่อง เพิ่นเอามากินอ่างไหมพี่น้อง
อยากจะไป
เนาะ แต่ต้องเป็นโตสดๆเนาะยายไข่มันยังบ่แข็งเนาะ แต่สดๆไข่มันสิแซ่บ
เอาสิเฮ็ดนำกันว่ามันเลียนแบบดิมันอยากเห็นบ่
แม่น
ว่ามันเลียนแบบกันได้จ้าเพราะจะเห็นกันกินก็อยากนำจังซี่แหม
คือจั่งเฮานั่งกินจั่งซี้เพิ่นอยากนำจั่งซี้ล่ะพี่น้องเพิ่นก็ไปหามาตำมากินเนาะ
เห็นเพิ่นกินก็เลยอยากนำก็เลยได้ไปหามากิน
มันเป็นช่วงฤดูกาลหน้าฝนเนาะอึ่งออก ของแซ่บอีสานเนี่ยพี่น้อง
กรุบขนาด กรุบกรุบ
ไข่มันนี่ปิ้งกินกับตำบักถั่วแซ่บ โอ๊ยเว้าแล้วอยากเด้อเด้อ ข้อยลืมอีกแล้วยาย ข้อยลืมแคบหมูอีกแล้ว
น้องแพท
มื้อใดก็มื้อนั้น
FC ว่า อันอีหยังก่อน
มาความหลงๆลืมๆบ่
มาควงหลงหลงลืมๆ บอกกับพิษพิษ จะเป็นอีหยัง
เออแบบพี่น้อง
เพราะว่าแม่นวลบ่แปลกหรอกจ้าว่าผิดแม่นวลเป็นคนลิ้นแข็ง แต่น้องแพทแปลกอยู่เราบ่ค่อยเว้าผิด
เป็นแบบกำลังเห็นแนวหนึ่งอยู่คิดหาแนวหนึ่งนะพี่น้อง
สมองไม่ไป ไปทีละอย่างเนาะ
เป็นคนมักควบงาน
ทำงานควบกับผิดเด้แต่ ทำงานควบก็ผิดนะไม่ได้ถูก ถ้าผิดแล้ว มันไม่ได้ดีกับความเหนื่อย แถมขาดทุนหรือพลาด เห็นปะ งั้นแพทเช็คของแม่บอกว่าเอาทีละแนวอย่าไปกินแนวอื่นมาใส่ มันกินแนวอื่นเนี่ยมาใส่ย่ำใดอะคือหยังก่อน กำลังเขียนบิลอยู่ดีไปอ่านไล่กลุ่มหมู่มา หมู่ส่งรูปแฟนมาให้เบิ่งมา ว่าสิเขียนชื่อรายการของนะไปเขียนใส่ว่าเป็นตาฮักแท้ โอ้ บอกมากเลยอย่างหัวบ้านเศร้าจะมาได้ลบบ่ ไปเขียนใส่บิลลูกค้าว่าเป็นตาฮัก คือแนวหอม บาด
เอา
<laughs> น้องแพท
เขาหั่นมากเลยเอาของสันได้พี่น้องบ่ได้มาปาดเอง
เห็นว่าแม่ปากกว้าง อ๋อ เอฟที่ว่า เบิ่งไปอย่างหัวไป เบิ่งไปน้ำหัวไปน้ำ <laughs> แม่นวล หัวขวนแม่นวล
กินจนเบิดจนเขียน เผ็ดอยู่แต่ว่ามักแซ่บอันหยังก็สดน้ำจ้ะพี่น้อง
น้ำมันแซ่บเลย มะเขือเทศ
เห็นเพิ่นเอามะเขือเทศหน่อยมากินไหมอยากลองเลยมะเขือเทศ
แซ่บเด้อ
แต่มันบ่แม่นพันธุ์นี้เด้อยาย
เด้อ
มันเป็นพันธุ์ ต่างประเทศไหม ส่งเป็นตาหวานไหมล่ะ หรือจังใด บ่ทันได้เคยกินหาอยู่พี่น้อง
แต่มันอันใดแม่นมันบ่แซ่บบ่ติ FC สิว่าเด้เนาะ FC จ๋า ขอบคุณ FC แล้วจ้าคอมเมนต์มีแต่คนเป็นตาฮักน่ารัก คอมเมนต์แบบ เป็นผู้ดีสุภาพมากๆจ้ะขอบคุณหลายๆจ้า แบบว่าคนอ่านนี่ ดีใจภูมิใจ
จนไม่อยากไปใส่
ถึงมาชม ก็ดีใจจ้า ให้กำลังใจกันเนาะ ก็ดีใจ FC จ๋า ให้แม่กับน้องแพทเฮ็ดคอนเทนต์บ่หรือให้นางกินจังซี่ อยากให้แม่กับน้องแพทเฮ็ดคอนเทนต์คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะจ้าเด้อเนาะน้องแพทเนาะ FC จ๋าถ้าอยากให้แม่กับน้องแพทเฮ็ดคอนเทนต์อีหยัง อยากเบิ่งแบบใดบอกมาเด้อจ้าเด้อคนละหนึ่งคำเดี๋ยวแม่นวลกับน้องแพทสิเฮ็ด
มักตลกบ่
มักแบบใดจ้าคอมเมนต์มาบอกกันเด้อจ้าเด้อโอเคถูกต้องแล้วเนาะแพท
กำลังคิดอยู่พี่น้อง
สิเฮ็ดเป็นบ่มา <laughs> FC ว่ามันเข้ากับแม่นวลกับน้องแพทคือหยังจ้ะเอาคนละหนึ่งคำถามเลยเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆจ้ะ
เอาละจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ให้เฮาสองคนกินมูมามกินบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆทุกคอมเมนต์ทุกกำลังแรงใจคนบ่บางคนเบิ่งแต่ว่าบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะคนที่มาคอมเมนต์ก็ขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆคือกันจ้ะ
จ้ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า
สวัสดีค่ะ